เหตุการณ์นี้เกิดจากหนุ่มคลั่งยา เสพยาไปเสร็จเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ได้ปืนไปเสร็จนี่บุกเข้าไปในพื้นที่ตลาดนะครับ แกว่งปืนไปมาขู่ชาวบ้าน
ในพื้นที่ของสายไหมค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็ได้ทำการไล่ล่านะคะ มียาเสพติดอยู่ในรถ
ขึ้นเหนือไปที่เชียงรายครับ เวลาเข้าสู่หน้าแล้งทีไรมักจะมีขบวนการขนยาเสพติดข้ามชาติ
ประมาณ 20 กว่าปี คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ เมื่อก่อนลูกน่ะดีมาก จนกระทั่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาด
26 มิถุนายน 2568 วันต่อต้านยาเสพติดโลก ภายใต้แนวคิด Stop Drugs Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด เพื่อรณรงค์สร้างกระแสและปลุกจิตสำนึกในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชวนสวมเสื้อสีขาว เข้าร่วมกิจกรรมงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2568 ในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่